อันดับแรกเลยจะพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจการกินอยู่ของประชาชน ราคาสินค้าที่ตกต่ำให้สินค้ามีราคาขึ้น เพื่อจะให้ชาวบ้านมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น เรื่องส่วนมากก็จะเป็นปัญหาราคาของสินค้าเกษตรตกต่ำค่ะค่ะ เช่นปีนี้ราคาทุเรียนก็ตกอาจจะเรื่องเกี่ยวกับการส่งออกด้วย เรื่องราคาข้าวที่ตกมันสำปะหลังที่ตก ถนนหนทางก็ถ้าเกิดตามในชนบทบางพื้นที่ก็ยังเป็นดินอยู่ ถ้าเกิดเป็นคอนกรีตเนี้ยมันก็จะทำให้ชาวบ้านมีการเดินทางที่สะดวกมากขึ้นค่ะ ก็จะมีถนนบางพื้นที่ที่ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ไปสานต่อหรือไม่ไปดูแลต่ออย่างเงี้ยมันก็จะอาจจะสร้างปัญหาได้ว่าคือการก่อสร้างยังไม่สำเร็จ มันก็จะมีปัญหาสำหรับการคมนาคมการเดินทางสำหรับชาวบ้านได้ สำหรับขุนหาญเรานี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะคะ ที่เป็นที่ฮิตของแต่ละปีเลยใช่ค่ะ เพราะว่าขุนหาญเราจะขึ้นชื่อในเรื่องทุเรียนภูเขาไฟค่ะ ทางภูสิงห์เนี่ยจะ